ได้สงบพระองค์ตรัสว่าเจ้าจงเอานกมาสี่ตัวแล้วจงเลี้ยงมันให้คุ้นแก่เจ้าและตัดมันออกเป็นท่อนๆภายหลังเจ้าจงวางไว้บนภูเขาทุกลูกซึ่งส่วนหนึ่งจากนกเหล่านั้นแล้วจงเรียกมันมันจะมายังเจ้าโดยรีบเร่งและพึงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณอุปมาบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาในทางของอัลลอฮ์นั้นดังอุปมาเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งที่งอกขึ้นเป็นเจ็ดรวงซึ่งในแต่ละรวงนั้นมีร้อยเมล็ดและอัลลอฮ์นั้นจะทรงเพิ่มพูนแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์อีกและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกว้างขวางผู้ทรงรอบรู้บรรดาผู้บริจาคทรัพย์ของพวกเขาในทางของอัลลอฮ์แล้วพวกเขามิให้ติดตามสิ่งที่พวกเขาบริจาคไปซึ่งการลำเลิกและการก่อความเดือดร้อนใดๆนั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลของพวกเขาณพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาและไม่มีความกลัวใดๆแก่พวกเขาและทั้งพวกเขาก็จะไม่เสียใจคำพูดที่ดีและการให้อภัยนั้นดียิ่งกว่าทานที่มีการก่อความเดือดร้อนติดตามทานนั้นและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงมั่งมีผู้ทรงหนักแน่นเสมอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงอย่าให้บรรดาทานของพวกเจ้าไร้ผลด้วยการลำเลิกและการก่อความเดือดร้อนเช่นผู้ที่บริจาคทรัพย์ของเขาเพื่ออวดอ้างผู้คนและทั้งเขาก็ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลกดังนั้นอุปมาเขาผู้นั้นดังอุปมาหินเกลี้ยงที่มีฝุ่นจับอยู่บนมันแล้วมีฝนหนักประสบแก่มันแล้วได้ทิ้งมันไว้ในสภาพเกลี้ยงพวกเขาไม่สามารถที่จะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งที่ขวนขวายไว้และอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงแนะนำแก่กลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธาและอุปมาบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาเพื่อแสวงหาความพึงใจของอัลลอฮ์และเพื่อให้เกิดความมั่นคงแก่ตัวของพวกเขาเองนั้นดังอุปมาสวนแห่งหนึ่งณที่เนินสูงซึ่งมีฝนหนักประสบแก่มันแล้วมันก็นำมาซึ่งผลของมันสองเท่าแต่ถ้ามิได้มีฝนหนักประสบแก่มันก็มีฝนปรอยๆและอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกันอยู่มีคนใดในพวกเจ้าชอบบ้างไหมที่เขาจะมีสวนอินทผลัมและองุ่นซึ่งเบื้องล่างของสวนนั้นมีลำน้ำหลายสายไหลผ่านผลไม่ทั้งหมดในสวนนั้นเป็นของเขาและความชราได้ประสบแก่เขาและเขาก็มีลูกๆที่ยังอ่อนแออยู่แต่แล้วได้มีลมพายุประสบแก่สวนนั้นซึ่งในลมพายุนั้นมีไฟด้วยแล้วมันเผามอดไม่ไปในทำนองนั้นและอัลลอฮ์จึงทรงแจกแจงโองการทั้งหลายให้พวกเจ้าทราบเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ใคร่ครวญบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงบริจาคส่วนหนึ่งจากบรรดาสิ่งดีๆของสิ่งที่พวกเจ้าได้แสวงหาไว้และจากสิ่งที่เราได้ให้ออกมาจากดินสำหรับพวกเจ้าและพวกเจ้าอย่ามุ่งเอาสิ่งที่เลวจากมันมาบริจาคทั้งๆที่พวกเจ้าเองก็มิใช่จะเป็นผู้รับมันไว้นอกจากว่าพวกเจ้าจะหลับตาในการรับมันเท่านั้นและพึงรู้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงมั่งมีผู้ทรงได้รับการสรรเสริญชัยดอนนั้นมันจะขู่พวกเจ้าให้กลัวความยากจนและจะใช้พวกเจ้าให้กระทำความชั่วและอัลลอฮ์นั้น ทรงสัญญาแก่พวกเจ้าไว้ซึ่งการอภัยโทษและความกรุณาจากพระองค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงกว้างขวางผู้ทรงรอบรู้พระองค์จะทรงประทานความรู้ให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และผู้ใดที่ได้รับความรู้แน่นอนเขาก็ได้รับความความดีอันมากมายและไม่มีใครจะรำลึกนอกจากบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้นและสิ่งที่บริจาคใดก็ดีที่พวกเจ้าบริจาคไปหรือสิ่งบนบานใดก็ดีที่พวกเจ้าได้บนบานไว้นั้นแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้มันดีและสำหรับผู้อธรรมทักงอหลายนั้นย่อมไม่มีผู้ช่วยเหลือหากพวกเจ้าเปิดเผยสิ่งที่ให้เป็นทานมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่และถ้าหากพวกเจ้าปกปิดมันและให้มันแก่บรรดาผู้ยากจนแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีแก่พวกเจ้ายิ่งกว่าและพระองค์จะทรงลบล้างออกจากพวกเจ้าซึ่งบางส่วนจากกาบรรดาความผิดของพวกเจ้าและอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้อย่างถี่ถ้วนในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกันอยู่หาใช่เป็นหน้าที่ของเจ้าไม่ซึ่งการแนะนำพวกเขาให้เกิดความศรัทธาแต่ทว่าอัลลอฮ์ต่างหากที่จะแนะนำใครก็ได้ที่พระองค์ทรงประสงค์ให้เขาศรัทธาสิ่งดีใดๆที่พวกเจ้าบริจาคไปก็ย่อมแก่ตัวของพวกเจ้าเองและพวกเจ้าจะไม่บริจาคสิ่งใดนอกจากเพื่อแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์เท่านั้นและสิ่งดีใดๆที่พวกเจ้าบริจาคไปมันก็จะถูกตอบแทนโดยครบถ้วนแก่พวกเจ้าและพวกเจ้าจะไม่ถูกอยุติธรรมคือให้บริจาคทานแก่บรรดาผู้ที่ยากจนที่ถูกจำกัดตัวให้อยู่ในทางของอัลลอฮ์โดยที่พวกเขาสามารถจะเดินทางไปในดินแดนอื่นๆได้เพื่อประกอบอาหาชีพผู้ที่ไม่รู้คิดว่าพวกเขาเป็นผู้มั่งมีอันเนื่องจากความสงบเสงี่ยมตัวโดยที่เจ้าจะรู้จักเขาได้ด้วยเครื่องหมายของพวกเขาพวกเขาจะไม่ขอจากผู้คนในสภาพเซ้าซี้และสิ่งดีใดๆที่พวกเจ้าบริจาคไปนั้นแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ดีในสิ่งนั้นบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาทั้งในเวลากลางคืนและกลางวันทั้งโดยปกปิดและเปิดเผยนั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลของพวกเขาณพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาและไม่มีความกลัวอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแก่พวกเขาและทั้งพวกเขาก็จะไม่เสียใจบรรดาผู้กินดอกเบี้ยนั้นพวกเขาจะไม่ทรงตัวนอกจากจะเป็นเช่นเดียวกับผู้ที่ชัยฏอนทำร้ายเขาทรงตัวพวกเขากล่าวว่าที่จริงการค้าขายนั้นก็เหมือนการเอาดอกเบี้ยนั้นเองและอัลลอฮ์นั้นทรงอนุมัติการขายและทรงห้ามการเอาดอกเบี้ยดังนั้นผู้ใดที่การตักเตือนจากพระเจ้าของเขาได้มายังเขาแล้วเขาก็เลิกสิ่งที่ล่วงแล้วมาก็เป็นสิทธิ์ของเขาและเรื่องของเขานั้นย่อมกลับไปสู่อัลลอฮ์และผู้หมดกลับกระทำอีกชนเหล่านี้แหละคือชาวนรกโดยที่พวกเขาจะอยู่ในนรกนั้นตลอดกาลอัลลอฮ์จะทรงให้ดอกเบี้ยลดน้อยลงและหมดความจำเริญและจะทรงให้บรรดาที่เป็นทานเพิ่มพูนขึ้นและอัลลอฮ์นั้นไม่ทรงชอบผู้เนรคุณผู้กระทำบาปทุกคนแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบสิ่งที่ดีงามทั้งหลายและดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและจ่ายซะกาตนั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลของพวกเขาณพระเจ้าของพวกเขาและไม่มีความกลัวอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแก่พวกเขาและทั้งพวกเขาก็จะไม่เสียใจ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพึงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดและจงละเว้นดอกเบี้ยที่ยังเหลืออยู่เสียหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาและถ้าพวกเจ้ามิได้ปฏิบัติตามก็พึงรับรู้ไว้ด้วยว่าซึ่งสงครามจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และหากพวกเจ้าสำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวแล้วสำหรับพวกเจ้าก็คือต้นทุนแห่งทรัพย์ของพวกเจ้าโดยที่พวกเจ้านั้นได้ไม่อธรรมและไม่ถูกอธรรมและหากเขาลูกหนี้เป็นผู้ยากไร้ก็จงให้มีการรอคอยจนกว่าจะถึงคราวสะดวกและการที่พวกเจ้าจะให้เป็นทานนั้นย่อมเป็นการดีแก่พวกเจ้าหากพวกเจ้ารู้และพวกเจ้าจงยำเกรงวันหนึ่งซึ่งพวกเจ้าจะถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์ในวันนั้นแล้วแต่ละชีวิตจะถูกตอบแทนโดยครบถ้วนตามที่ชีวิตนั้นได้แสวงหาไว้และพวก็เขาจะไม่ถูกอธรรมบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเมื่อพวกเจ้าต่างมีหนี้สินกันจะด้วยหนี้สินใดๆก็ตามจนกว่าจะถึงกำหนดเวลาใช้หนี้ที่ถูกระบุไว้แล้วก็จงบันทึกหนี้สินนั้นเสียและผู้เขียนก็จงบันทึกระหว่างพวกเจ้าด้วยความเที่ยงธรรมและผู้เขียนคนหนึ่งคนใดก็จงอย่าปฏิเสธที่จะบันทึกดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงสอนเขาดังนั้นเขาจงบันทึกเถิดและจงให้ผู้ที่มีสิทธิเหนือเขาลูกหนี้บอกให้บันทึกและเขาจงยำเกรงอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าของเขาและจงอย่าให้บกพร่องแต่อย่างใดจากสิทธินั้นและถ้าผู้มีสิทธิ์เหนือเขาลูกหนี้เป็นคนโง่หรือเป็นผู้อ่อนแอหรือไม่สามารถจะบอกให้บันทึกก็ได้ก็จงให้ผู้ปกครองของเขาบอกด้วยความเที่ยงธรรมและพวกเจ้าจงให้มีพยานขึ้นสองนายจากบรรดาผู้ชายในหมู่พวกเจ้าแต่ถ้ามิปรากฏว่าพยานทั้งสองนั้นเป็นชายก็ให้มีผู้ชายหนึ่งกับผู้หญิงสองคนจากผู้ที่พวกเจ้าพึงใจในหมู่พยานทั้งหลายเพื่อว่าหญิงใดในสองคนนั้นหลงไปคนหนหนึ่งในสองคนนั้นก็จะได้เตือนอีกคนหนึ่งและบรรดาพยานนั้นก็จงอย่าได้ปฏิเสธเมื่อพวกเขาถูกเรียกร้องและพวกเจ้าจงอย่าเบื่อหน่ายที่จะบันทึกหนี้สินนั้นไม่ว่าน้อยหรือมากก็ตามจนกว่าจะถึงกำหนดเวลาของมันนั่นแหละคือสิ่งที่ยุติธรรมยิ่งกว่าณที่อัลลอฮ์และเที่ยงตรงยิ่งกว่าสำหรับเป็นหลักฐานยืนยันและเป็นสิ่งใกล้ยิ่งกว่าที่พวกเจ้าจะไม่สงสัยนอกจากว่ามันเป็นสินค้าที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าซึ่งพวกเจ้าหมุนเวียนมันซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างพวกเจ้าก็ไม่มีโทษอันใดแก่พวกเจ้าที่พวกเจ้าจะไม่บันทึกมันและพวกเจ้าจงให้มีพยานขึ้นเมื่อพวกเจ้าต่างซื้อขายกันและผู้เขียนก็จงอย่าก่อให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นและผู้เป็นพยานด้วยและหากว่าพวกเจ้ากระทำแน่นอนมันก็เป็นการฝ่าฝืนเนื่องด้วยพวกเจ้าและพวกเจ้าจงพึงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดและอัลลอฮ์นั้นทรงให้ความรู้แก่พวกเจ้าอยู่และอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างและถ้าพวก็เจ้าอยู่ในระหว่างเดินทางและไม่พบผู้เขียนคนใดก็ให้มีสิ่งค้ำประกันยึดถือไว้แต่ถ้าบางคนในพวกเจ้าไว้ใจอีกบางคนลูกหนี้ผู้ที่ได้รับความไว้ใจลูกหนี้ก็จงคืนสิ่งที่ถูกไว้ใจหนี้ของเขาเสียและเขาจงกลัวเกรงอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าของเขาเถิดและพวกเจ้าจงอย่าปกปิดพยานหลักฐานและผู้ใดปกปิดมันไว้แน่นอนหัวใจขององค์เขาก็มีบาปและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำสิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์และถ้าหากพวกเจ้าเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเจ้าหรือปกปิดมันไว้ก็ตามอัลลอฮ์จะทรงนำสิ่งนั้น มาชำระสอบสวนแก่พวกเจ้าแล้ว พระองค์จะทรงอภัยโทษแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง รอซูลนั้น นบีมุฮัมมัดได้ศรัทธาต่อสิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาแก่เขาจากพระเจ้าของเขาและมุมินทั้งหลายก็ศรัทธาด้วยทุกคนศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และมลาอิกะฮ์ของพระองค์และบรรดาคัมภีร์ของพระองค์และบรรดารอซูลของพระองค์พวกเขากล่าวว่าเราจะไม่แยกระหว่างท่านหนึ่งท่านใดจากบรรดารอซูลของพระองค์และพวกเขาได้กล่าวว่าเราได้ยินแล้ว และได้ปฏิบัติตามแล้วการอภัยโทษจากพระองค์เท่านั้นที่พวกเราปรารถนาโอ้พระเจ้าของพวกเราและยังพระองค์นั้นคือการกลับไปอัลลอฮ์จะไม่ทรงบังคับชีวิตหนึ่งชีวิตใดนอกจากตามความสามารถของชีวิตนั้นหนเท่านั้นชีวิตนั้นจะได้รับการตอบแทนดีในสิ่งที่เขาได้แสวงหาไว้และชีวิตนั้นจะได้รับการลงโทษในสิ่งชั่วที่เขาได้แสวงหาไว้โอ้พระเจ้าของพวกเราโปรดอย่าเอาโทษแก่เราเลยหากพวกเราลืมหรือผิดพลาดไปโอ้พระเจ้าของพวกเราโปรดอย่าได้บรรทุกภาระหนักใดๆแก่พวกเราเช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ทรงบรรทุกมันแก่บรรดาผู้ที่อยู่ก่อนหน้าพวกเรามาแล้วโอ้พระเจ้าของพวกเราโปรดอย่าให้พวกเราแบกมันได้และโปรดได้ทรงอภัยแก่พวกเราและยกโทษให้แก่พวกเราและเมตตาแก่พวกเราด้วยเถิดพระองค์นั้นคือผู้ปกครองของพวกเราดังนั้นโปรดได้ทรงช่วยเหลือพวกเราให้ได้รับชัยชนะเหนือกลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธาด้วยเถิด